สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
มื้อนี้ก็มาพบกับนำเชียร์ก่อนนอนเช่นเคยเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ที่นัดพี่น้องไว้ค่ะท่านผู้ชมว่าจะมาสรุปหลักร้อย
ครับ
หลักร้อยนำเชียร์เด้อค่ะ เพราะว่าหลักร้อยพ่อกันนวลกับเอฟซีใจดี แล้วก็ของนำเชียร์ก็ได้ปล่อยในคลิปสรุปแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ ส่วนคลิปนี้สิมาวิเคราะห์กับพี่น้องแฟนคลับทางช่องค่ะ เลขบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เลขบนค่ะ เลขหลักร้อยก็คือจั่งนำเชียร์ไปเฮ็ดตัวเลขที่มันเด่นบน นั่งเฮ็ดไปนั่งเฮ็ดมา ไปเห็นหลักร้อยค่ะท่านผู้ชม
ครับ
โดยที่ว่าบ่ได้ตั้งใจค่ะ ไปเห็นหลักร้อยก็เข้ามาสองงวดที่นำเสนอแล้วเนาะค่ะ ครับ ท่านผู้ชม ถัดไปพุ้นก็เข้าค่ะ เนาะเฒ่า
แม่นครับ
สิไปนั่งไล่กับเก่ามาเชียร์ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เฮ็ดได้มาโดยที่บ่ได้ตั้งใจล่ะค่ะ บังเอิญค่ะ เพราะว่าไปหาเลขเด่นเนาะเฒ่า
ไปหาเลขเด่น 10 หน่วย
<laughs>
กลายเป็นว่าไปเจอหลักร้อยครับผม
ค่ะ
โดยบังเอิญ
ค่ะ อันนี้คือกันค่ะท่านผู้ชม
ครับ
หลักร้อยเก่ามาเชียร์เพิ่นไปเอะใจอยู่ตรงจุดหนึ่งค่ะ ว่าหลักร้อยนำเชียร์คือจั่งงวดว่างหันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
คือจั่งงวดว่างหันนี่ก็เป็น 234 ค่ะ แต่ว่ามันออกเบิ้ล
มันออกเบิ้ลกับหามครับผม
ค่ะ ก็วันนั้นเนาะเฒ่า ที่ออก 202 อันเนี้ย
202 คือเลขหาม
ค่ะ
ถ้าเบิ้ลก็คือเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนี่
ค่ะ
ครับ ถ้าแบบนั้นสิ
หมดสิทธิ์
สิหมดสิทธิ์ครับพี่น้องเนาะ ครับผม
ค่ะ
ก็หลายเซียนมันสิเป็นจั่งซั้นเด้ครับผม
แม่นอยู่ค่ะ
ถ้าเลขเบิ้ลเลขหามนี่เพิ่นสิคำนวณผิดไปเลย
ค่ะ แต่ว่าบัดเฮาได้ถอยขึ้นไปอีกเนาะเฒ่าเนาะ
ครับ ถอยขึ้นไปแบบบ่มีเบิ้ลครับผม
ค่ะ ที่ออก 12 เนาะเฒ่า
ครับ ออก 12
ค่ะ ที่ออก 12 เลขหลักร้อยนำเชียร์ไปเฮ็ดเบิ่ง เลขตัวเหลือ สมมุติว่านำเชียร์ได้ตอนงวดที่ออก 812 ค่ะ 812 สมมุติว่าน้ำเชียร์ได้ 345 จังซี่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
345 เลขสิเหลืออยู่เจ็ดตัว มันสิวินกันไหมคะท่านผู้ชม
นั่นแหละครับผม
นั่นล่ะตัวเกิดค่ะ
ครับ
ก็มาเชียร์เพิ่นคิดพ้อหมู่บ้านนี่ เอ๊ะ เฮาเอาให้พี่น้องเบิ่งบ่นำเชียร์ นำเชียร์ก็เลยว่าลองเบิ่งก็ได้ คันพี่น้องบ่ว่าเลขหลายค่ะ
ครับ
เพราะว่าน้ำเชียร์ก็บางเทื่อก็มีหลักร้อยสี่ตัว มันก็จะเหลือหกตัว บางเทื่อมีหลักร้อยสามตัวก็เหลือเจ็ดตัวเนาะเฒ่า
ครับ เลขเกิด
ค่ะ ก็มาเชียร์ว่ายกเว้นหยังเฒ่า
ยกเว้นเลขหามครับพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขซ้ำกันกับเลขเบิ้ลครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ถ้าเลขเบิ้ลกับเลขหาบนี่ บ่เข้าค่ะ
บ่เข้าครับพี่น้องเนาะ <laughs> มันจะซ้ำกันไปแล้วเลข
ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาเบิ่งงวดนี้ก็ได้เนาะเฒ่า
ครับ
งวดนี้
งวดที่ผ่านมาว่าหั่น
ค่ะ ได้ 4 มันไปออกหาบค่ะท่านผู้ชม
ครับ ไปออกเลขหาบเลยครับพี่น้อง
ค่ะ งวดนี้เพิ่นไปออกเบิ้ลหน้า เบิ้ลหลัง เนาะเฒ่า เลขหาบ งวดที่ออก 12 พุ้นนะคะท่านผู้ชม เข้าเต็มๆ
ครับ
เลขได้สี่ตัว ที่เหลือหกตัวนั่นล่ะค่ะ เป็นเลขบน
แม่น 10 หน่วย
ค่ะ 10 หน่วย เอา งวดนี้เก้ามาเชียร์เพิ่น 2 3 4 8 เลขที่เหลือก็คือหกตัวเนาะเฒ่า
ครับผม
015679 ค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นมีหลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะครับผม
ค่ะ
ครับ เลขที่เหลือจากหลักร้อยก็คือเป็นเลขหลักสิบหลักหน่วยบนนั่นแหละครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สิตัดพร้อมที่เฒ่า
สิตัดให้มันน้อยลงพร้อมเนาะครับผม
ค่ะ เลขบนบ่มานำกัน ถ้าพี่น้องมักเอาเด้อค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นำเชียร์ดับห้าบนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ ดับห้าบน
นี่ ตัดตัวถืกซะเนาะค่ะ แต่ว่า
15 นำเที่ยมัน
15 นำบ่เฒ่า
15 05 เทิงๆ พุ้น ถ้าดับห้า
เออ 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 ลืม ลืม
แต่ว่าพี่น้องเอฟซีมักกะเล่นเด้อครับผม อันนี้เป็นแนวทางเลขดับเบิ่งซื่อ
ค่ะ
พอสำเนียงบ่
บ่
<laughs> พอสำเนียงเอาไว้ก่อนครับผม
เออ ครับ บ่ บ่ เดี๋ยว แต่ว่าเฒ่า ข่อยได้เลขเด่น 1 กับ 9 มันบ่กอดกันเด้เฒ่า
1 กับ 9 สิบ่ค่อยกอดกัน
แม่น ข่อยขอตัด นี่ค่ะท่านผู้ชม
เหลือ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เหลือเจ็ดคู่ เหลือเจ็ดคู่
ครับ ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามเด้อครับพี่น้อง ถ้าไม่เบิ้ลบ่หาม ครับ ตามสูตรที่เฮ็ดกันมาเบิ่ง ต้องมีให้เห็นครับพี่น้องเนาะ เลขบน
ค่ะ ต้องมีให้เห็น
แล้วก็หลักร้อยสิอยู่เพียเลยครับพี่น้อง ประกบทันทีเลย
ค่ะ เลข 16 17 นี่เป็นเลขบ่มานำกันเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทั้งกลับค่ะ บนอย่างเดียวค่ะ เลข 5 นี่ก็คือนำเชียร์ดับทุกหลักห้าค่ะ ถ้าตัดตัวพี่น้องมักกะพี่น้องก็เอาเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ ลองเบิ่งก่อนค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เป็นงวดแรก ลองเบิ่ง เก้ามาเชียร์เพิ่นคิดออกค่ะ เพิ่น
โดยบังเอิญคือกันครับพี่น้อง
แม่น
โดยบังเอิญคือกัน
ค่ะ
ครับ
ยกเว้นหาบเบิ้ลเนาะ
ครับ
อยู่นี่สิเป็นหลักสิบและหลักหน่วยเนาะเฒ่า
ครับผม
ค่ะ หลักสิบและหลักหน่วย
เอาลองเบิ่งครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ก็มีสองทางแต่ละช่องเนาะ
ครับ
ค่ะ
วิธีการไป
วิธีการค่ะ คิดออกค่ะ ก็ขอให้มาอีหลีเนาะค่ะ แต่ว่าตัวตัดนี่ก็ตัดพอเลขดับค่ะท่านผู้ชม
ครับ พี่น้องเอฟซีมักกะจัดได้อครับผม
ค่ะ
มักกะจัดทั้งหมดนี้ก็ได้ครับผม
แต่ว่าเท่าทานอยู่นี่มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 15 คู่
ครับ
15 คู่ ถ้าเป็นคือจั่งนำเชียร์กับเก้ามาเชียร์เฮ็ดย้อนเบิ่งค่ะ งวดนี้อาจจะพากันเบิ่งซื่อๆก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
งวดหน้านำเชียร์ก็สิจัดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นครับผม อาจสิซ้อมเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีทุกท่าน พรุ่งนี้เจอกันนะคะ เลขล็อกค่ะ 0 กับ 1 0 กับ 1 มาได้ตัวใดค่ะ
ครับ
0 ดังได้มาตัวใด 0 มันดังค่ะ ไปได้ส่ำใดค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็เลขพิเศษค่ะท่านผู้ชมค่ะ เลขพิเศษค่ะ
คุณลุงลอตเตอรี่กับอาจารย์มอมแมมเนาะ
ค่ะ
เลขล่างครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องเอฟซีโชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ